Welcome back to Mobile Insight Thailand ช่องที่รวมทุกเรื่องสมาร์ทโฟนเทคโนโลยีใหม่และการอธิบายสเปคแบบเข้าใจง่าย เพื่อให้คุณอัปเดตโลกมือถือก่อนใคร วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2026 Nokia X Pro Fusion สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่สะท้อนแนวคิดของ Nokia ในด้านความแข็งแกร่งดีไซน์พรีเมียม และประสิทธิภาพที่เชื่อถือได้สำหรับการใช้งานยุคใหม่ Nokia X Pro Fusion มาพร้อมดีไซน์ที่ดูหรูหราและแข็งแรงตามสไตล์ของ Nokia ตัวเครื่องคาดว่าจะใช้วัสดุกระจกและโลหะคุณภาพสูง พร้อมการป้องกันหน้าจอที่ทนทาน หน้าจอ AMOLED ขนาดใหญ่ประมาณ 6.7 นิ้วให้สีสันคมชัดสดใส และรองรับ Refresh Rate 120 Hz ทำให้การเลื่อนหน้าจอดูวิดีโอแอร์และเล่นเกมลื่นไหลมากขึ้นความสว่างของหน้าจอได้รับการปรับปรุงให้ใช้งานกลางแจ้งได้ดี ด้านประสิทธิภาพ Nokia X Pro Fusion คาดว่าจะใช้ชิปเซ็ต 5G รุ่นใหม่ที่เน้นทั้งความแรงและการประหยัดพลังงาน รองรับการใช้งานหลายแอปพร้อมกัน การเล่นเกมและการใช้งานหนักได้อย่างสบายมาพร้อมแรมเริ่มต้น 8 GB และอาจมีตัวเลือก 12 GB พร้อมพื้นที่เก็บข้อมูลความเร็วสูง ช่วยให้การเปิดแอปรวดเร็วและลื่นไหล กล้องเป็นอีกจุดเด่นสำคัญโดยคาดว่าจะมาพร้อมกล้องหลังหลายเลนส์ ความละเอียดสูงให้ภาพถ่ายคมชัดสีสันเป็นธรรมชาติ และประสิทธิภาพการถ่ายภาพในที่แสงน้อยที่ดีขึ้น ระบบ AI ช่วยประมวลผลภาพให้สวยงามมากขึ้น ส่วนกล้องหน้าถูกออกแบบมาเพื่อการถ่ายเซลฟี่ที่คมชัดและการวิดีโอคอลคุณภาพสูง แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ประมาณ 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ช่วยให้ใช้งานได้ตลอดทั้งวันรองรับระบบชาร์จเร็วลดเวลาการชาร์จ และเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ระบบปฏิบัติการ Android ที่ใกล้เคียงเวอร์ชันดั้งเดิมช่วยให้เครื่องลื่นเสถียรและได้รับอัปเดตด้านความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง นี่คือภาพรวมทั้งหมดของ 2026 Nokia X Pro Fusion จาก Mobile Insight Thailand หากคุณชอบคอนเทนต์รีวิวมือถือและอัปเดตเทคโนโลยีแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mobile Insight Thailand เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆในอนาคต